ไม่ค่อยตื่นเต้นนะคะพอดีว่าขึ้นมาหลายงานแล้วค่ะ
มืออาชีพว่างั้น
มืออาชีพค่ะที่นี่ที่แรก
เราเต้นมันคืออาชีพของเราอยู่แล้ว
เอ้ยรอดูนะคะ ใช้ภาพเป็นพยาน
ไม่พูดเยอะด้วยไปรอดูเองดีกว่า
อ๋อ
พอออกไปปุ๊บอะเดี๋ยวมันก็หายไปเอง
ไม่จริง ไม่จริงตื่นเต้นกว่าเดิม
กว่าเดิม กว่าเดิม
เป็นไงบ้างคะ
เหนื่อยมากเลยค่ะเต้นแรงมากเมื่อกี้ลูกเ
เวอร์มาก
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม ใครเขาเหนื่อยกันบ้าเปล่า ออกซิเจน คือรู้สึกว่าท่ามันง่ายไปหน่อยค่ะ
ใช่รู้สึกว่าถ้าท่ายากกว่านี้
จริงอยากตีลังกาอะไรเงี้ยสักสามสี่รอบ
ก็คงจะดี อันนี้แบบ
พี่แพรนี่จริงๆเขาต่อตัวขึ้นไปได้เลย
ใช่ใช่ใช่
ส่วนพลอยน้อยนี่สะพานโค้งลงไปได้เลยอ่ะโชค
งงมาก
เพลงนี้สำหรับพี่พลอยนั้นเป็นไงบ้างคะ
ยากค่ะ เหนื่อยมากเลยเมื่อกี้หอมมากเลยอ่ะ
อันนี้คือบุคคลที่เหลือ
เฮ้ยน่าจะนะเหมือนเต้นไม่เหนื่อยเลยอะงงมากจริงตายแล้วอีกสองรอบก็ได้
ขอออกซิเจนหน่อยปากซีดแปลก
พอใจเป็นไงบ้าง วันสุดท้ายในการซ้อม
วันนี้วันสุดท้ายเหรอคะ
ผมมือให้กำลังใจตัวเอง
ไปได้แล้ว เริ่มได้ยังคะ
น่ากลัวฉัน เต้นแบบไม่มองกระจก
มาถึงนี่ประมาณ9:30ค่ะ9 โมงแล้วเข้าคนแรกเลย
อันนี้คือเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
โอเค
หรือว่าดูยังไม่เสร็จเสร็จยัง
รอชุดเดี๋ยวเราใส่
รอชุดค่ะ ตอนแรกจะทำเท่สรุปแบลเลยกระตุยกระตุย
วันนี้พร้อมไหม
คิดว่าพร้อมนะเนาะเรา
พร้อมแล้วค่ะ
เราซ้อมกันไปประมาณ 8,500 รอบ
หรอกำลังจะพูดเลย
สามรอบ
สามรอบถ้วน
เหนื่อยไหมครับตอนซ้อม
ตอนซ้อมหรอ
ก็
ไม่เหนื่อยเราเก่ง
เราเก่ง
เราเก่ง
เราเต้นมันคืออาชีพของเราอยู่แล้ว
เอ้ยรอดูนะคะ ให้ภาพเป็นพยาน
ไม่พูดเยอะด้วยไปรอดูเองดีกว่า
อ๋อ
ไม่ค่อยตื่นเต้นนะคะพอดีว่าขึ้นมาหลายงานแล้วค่ะ
นี่มืออาชีพว่างั้น
มืออาชีพค่ะ ที่นี่ที่แรก คือถ้าใครเต้นเบาคือจมบอกเลยวันเนี้ย
โอ
เคยเต้นแบบ
้
เต้นได้ไหมคะ
ตอนนี้รู้สึกว่ายังเขายังไม่ได้ยินเสียงดนตรี
ใช่ จริงไม่ตื่นเต้นเนาะเพราะว่าเราค่อนข้างที่จะซ้อมมาดีค่ะ
แล้วก็ professional
professional มาก
แน่นอน
ก็ดูเป็นแบบ
ๆคนป่า
คนป่า
ถูกเพราะว่าเราจะต้องไปหลงป่ากันค่ะ
ใช่
เราจะออกมาจากความฝันสักแป๊บหนึ่งเดินเข้าป่านี่
เดินเข้าป่าก่อน หรือเราจะไปฝันในป่า
ก็มี
ก็มี
วันนี้เราก็จำลองนิดนึง
นิดนึง
ถูก
จะบอกว่า
ไปขโมย ยามใครมาใส่
เห็นเวทีแล้วเป็นไงบ้างพี่ มี feel แบบตื่นเวทีบ้างไหม
ไม่เลยค่อนข้างชำนาญการ professional
ใช่
การซ้อม 8,500 รอบของเรา
ถูก
เราค่อนข้าง
ได้ข่าวว่าซ้อมเมื่อวาน
ไม่ค่ะ
วันนี้ บอกไป3 รอบ
ไม่เหมือนกัน
เราไม่เหมือนกันสักรอบ
เราเป๊ะมาก ตัวหนูอะ
ขอหนึ่งฮาพี่ขอหนึ่งฮา
ขอหนึ่งฮาแล้วขอมาตอนนี้เลย
เออประมาณอย่างเงี้ย
เอาไงดีอ่ะคิดไม่ทันเลยอ่ะ
ลองดู
ฮะ
ลองดู
เอาเป็นหนึ่งคมได้ไหม
ได้เลยครับ
เนี่ยแค่นี้ก็ตลกเนี่ย เอา
ตลกมาก
ไม่ผมจะบอกว่าไม่ต้องมีหรอกรักยิ้มอ่ะแค่น้องยิ้มพี่ก็รักแล้ว
โอ๊ยโพสท่าไม่ออกเลย
ร้อนปะ นึกว่าร้อนคนเดียว
ถ้าเราไม่ตื่นเต้นเราจะไม่ค่อย active มันตื่นเต้นไป ไม่เป็นไรดีแล้วถ้าไม่ตื่นเต้นอะไม่ดีตื่นเต้นดีแล้ว active แต่พอออกไปปุ๊บอะเดี๋ยวก็มันก็หายไปเอง ไม่จริง ไม่จริง ไม่จริงตื่นเต้นกว่าเดิมตื่นเต้นกว่าเดิม
เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไร but I love you more เขาให้เท่าไร จะให้มากกว่านั้น อยากจะถามให้ใครมากกว่าฉันวัดกันเลยฉันคงไม่แพ้
ไม่เหนื่อยเลยค่ะยังเต้นได้อีก10เพลง
ไม่เหนื่อยเลยใช่ไหมเต้นได้อีก
สนุก
10 รอบก็ไหว
ทำถึงเกิน
มาก ทุกคนทำ part ของตัวเองได้ดีแบบประทับใจไม่มีใครแบบดีกว่าใครหรือด้อยกว่าใครเลย
นั่งกรี๊ดจนแบบเสียงแหบ
ใช่
แล้วสำหรับโชว์ที่ดีที่สุด ของพวกเราก็
เพราะมีโชว์เดียว
โชว์เดียวก็คือวันปะล่ะเป็นยังไงบ้างคะทุกคน
ไม่ต้องพูดเอาเป็นท่าเอาเป็นท่า
สองสาม
คือเราอ่ะมีเวลาซ้อมแค่3 รอบ
ใช่
แล้วโชว์ที่มันออกมาได้ขนาดเนี้ยคือมันดีมากเลยนะ
อันนี้เราเล่าหรือเราอวด
เราอวด
เราอวดอยู่
เราอวดอยู่ว่าเราซ้อมแค่3 รอบแล้วเราทำได้ขนาดเนี้ยมันดีมากเลย
พี่รู้สึกว่าเราอ่ะมารวมตัวกันอ่ะมัน เหมือน girl group อ่ะ
แม่
บิวอ่ะ
แต่รู้สึกว่าเราบีฟกันก่อนขึ้นว่าเอาสนุกนะแบบไม่ต้องเครียดอะไรเลยขึ้นไปแล้วมันสนุกจริง
Show must go on แบบ
ผิดก็ joy
ผิดก็ joy
ผิดอยู่คนเดียว
ใครผิดนะ
เฮ้ยแต่ผิดตอนจบนี่คือเรา
ไม่เป็นไร
ดีไม่จบคนเดียว สนุก
สนุกสนุกมากค่ะ
สนุกแบบเป็นการขึ้นเวทีด้วยกันครั้งแรกแล้วก็ใช่สเกลใหญ่แล้วก็เหมือนแบบอุ๊ยอันเนี้ยฉันเรียกว่ามันเป็นความสามัคคีทีมเวิร์กแบบจริงๆที่แบบ เฮ้ยอุ้ย ไม่ปกติอะไม่ฉันถ้าส่วนตัวไม่ยังไม่เคยทำงานแบบ เป็นกลุ่ม เยอะๆกับพวกเธออะไรเงี้ยแล้วงานนี้งานแรกไม่อันนี้ไม่นับในซีรีส์นะแล้วตรงเนี้ยเราแบบรู้สึกว่าเอ้ยเราผ่านไปด้วยกันเราจับมือกันไปเจ็ดคนหรือแบบตัวเองนี่กับแบบเจ็ดคนไปด้วยกันอะไรเงี้ยแล้ว
เรารู้สึกว่าเราประทับใจความไว้ใจกันบนเวทีมาก
ของ ของพวกเราทุกคนใช่
ว่าแบบเอ้ยทุกคนจะ joy แล้วก็ทำออกมาได้ดี
ใช่
สนุกมากค่ะ
ฝากซีรีส์ฝันรักห้วงนิทรา My Marvelous Dream is You ของพวกเราด้วยนะคะ on air วันแรกวันที่ 8 พฤษภาคมค่ะ
เวลา 4 ทุ่ม 45 ทางช่อง 3 ค่ะ หรือดูมือถือกด3พัทค่ะ
แล้วก็สามารถชมแบบ uncut ได้ที่ช่อง YouTube Idol Factory ด้วยนะคะ And the fans, the series My Marvelous Dream is You will be aired very soon. Please stay tuned in YouTube channel Idol Factory. มี TH
Official Official
Yeah, Idol Factory Official. Yeah, stay tuned.
ภาษาเหนืออ่ะเอาภาษาใต้ภาษาอีสานตุรกีปัตตานี
ในสองฝากด้วยนะคะ